สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊หมู JO2 Official นะคะคลิปนี้เจ๊หมูก็จะมาพูดคุยนะคะ เรื่องที่น้องอุ๋งอิ๋งไปญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเนาะเรื่องที่น้องอุ๋งอิ๋งไปญี่ปุ่นกะถึงตั้งแต่ช่วง4 โมงแลงเนาะพี่น้องเนาะ4 โมงแลงที่ผ่านมาเนี่ยแหละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เข้าผ่านตม.เรียบร้อยนะคะผ่านทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ที่นี่เพิ่นก็ไปตอนนี้ก็น่าจะพักผ่อนอยู่ที่โรงแรมเนาะพี่น้องเนาะพักผ่อนอยู่ที่โรงแรมเนาะเจ๊หมูเห็นคลิปหนึ่งไปเห็นคลิปหนึ่งตอนเมื่อกี้น้องออมแอมนะคะเพิ่นไลฟ์สดน้องออมแอมเพิ่นไลฟ์สดค่ะ อยู่ที่ช่องของเพิ่นเนาะพี่น้อง YouTube ช่องเพิ่นเพิ่นพากันไปรีวิวห้องน้ำพี่น้อง ไปรีวิวห้องน้ำรีวิวห้องน้ำที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเนาะรีวิวห้องน้ำอยู่ประเทศญี่ปุ่น <laughs> น้องอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งกลับบ้านอุ้ยห้องน้ำคือเป็นจังซี่ว่าซั่นห้องน้ำมันคืออันแนวฉี่ตูดมันคือเป็นจังซี่ว่าซั่นว่าอันนั้นแนวฉี่ตูดมันเป็นแบบกดเนาะพี่น้องเนาะมันบ่ได้เป็นแนวฉีดฉีดคือบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาก็จะตักราดแล้วก็ฉีดเนาะแต่ญี่ปุ่นมันจะเป็นแบบกดแล้วมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตูดเฮานะพี่น้องเนาะมันจะมีเซ็นเซอร์แล้วก็ถ้าบ่นั่งลงกับชักโครกอั่นเซ็นเซอร์มันจะบ่ยิงขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะพอกดแนวกดอยู่ข้างล่างกดแล้วก็เซ็นเซอร์มันก็ยิงขึ้นมานั่นล่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นพากันเว้าแล้วก็หัวแล้วก็พากันไปรีวิวเนาะพี่น้องเนาะรีวิวห้องน้ำบัดนี้อั่นอีหล่าก็เลยว่าโอ๊ยหล่าบ่ขี้เด้อ <laughs> 7 มื้อนี่หล่าสิบ่ขี้เด้อว่าซั่นว่าเจ๊มันก็หัวว่าซั่นเบิ่งแล้วก็หัวเบิ่งแล้วก็หัวไปนะพี่น้องเนาะโอ๊ยแต่อยากหัวหายเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คันบ่ได้เบิ่งก็สิหัวคือกันนี่ล่ะเอ้ามื้อนี้มื้ออื่นเด้อพี่น้องมื้ออื่นมีคิวเนาะเจ๊หมูจะมาเบิ่งคิวที่เพิ่นจะไปพบปะกับอันแฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะคิวพบปะกับแฟนๆที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเนาะบอสเพิ่นก็อัปเดตคิวงานมาแล้วเนาะพี่น้องมีทั้งหมดวันที่ 5 6 7 8นะคะพี่น้องเนาะวันที่ 8นี่พิเศษจะมี 2 งานเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่เดี๋ยวเรามาเบิ่งวันที่5เนาะพี่น้องเนาะวันที่ 5 มีไปที่ไหนเนาะพี่น้องเนาะวันที่ 5 นะคะอยู่ที่ร้านนิวบัวอาซาฮินะพี่น้องเนาะร้านนิวบัวอาซาฮิเพิ่นเริ่ม2 ทุ่มนะพี่น้องเนาะผู้ใดอยู่ใกล้ผู้ใดอยู่แถวแถวร้านนิวบัวอาซาฮิก็ไปพบเจอกับ แฟนๆก็ไปพบเจอกับทีมงานได้นะคะ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ น้องอุ๋งอิ๋ง น้องออมแอมนะคะ ทุกท่าน ตลก พ่อแหลมนะคะ พ่อแหลมกับแฟนก็ไปเด้อพี่น้องเด้อ ไปติดตามกันได้นะคะ วันที่ 5 ที่ร้านนิวบัวอาซาฮินะคะ เริ่ม 2 ทุ่มนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวันที่ 6 พี่น้อง วันที่ 6 วันที่ 6 อยู่ที่นิวสยามโยโกฮาม่านะคะ ร้านนิวสยามโยโกฮาม่านะพี่น้อง นิวสยามโยโกฮาม่า วันที่ 6 นะคะ เริ่ม 22 นาฬิกานะพี่น้องเนาะ เป็นเวลา 4 ทุ่มนะพี่น้อง 4 ทุ่มอยู่ เวลาอยู่พุ้นเด้อ เวลาอยู่ญี่ปุ่นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปนะคะ ร้านวันที่ 6 ร้านนิวสยามโยโกฮาม่านะคะพี่น้อง อยู่ใกล้ก็ไปได้พี่น้อง ไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ บอสโจนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งและทีมงานนะพี่น้องเนาะ ส่วนวันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 วันที่ 7 อยู่ที่ร้านมุมปากโตเกียวนะพี่น้องเนาะ วันที่ 7 อยู่ที่ร้านริมปาก มุมปาก ก็โทษ โทษ โทษ วันที่ 7 อยู่ที่ร้านมุมปากโตเกียวนะพี่น้องเนาะ ร้านมุมปากโตเกียว เริ่มเวลาเที่ยงคืนถึงตี 2 นะคะพี่น้อง เที่ยงคืนถึงตี 2 นะ ไปให้กำลังใจบอสโจและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ อยู่ใกล้ๆแถวนั้นกะวันที่ 7 ก็ไปค่ะ ร้านมุมปากโตเกียวนะพี่น้องเนาะ เที่ยงคืนถึงตี 2 ค่ะ แล้วก็วันที่ 8 นะพี่น้องเนาะ วันที่ 8 วันที่ 8 นี่จะมีสองงานนะพี่น้อง พิเศษหน่อยหนึ่งนะคะ ก็จะมีสองงานนะคะ งานที่ 1 นะคะ อยู่ที่ตลาดไทย ตลาดนัดไทยญี่ปุ่นนาริตะนะพี่น้องเนาะ ตลาดนัดไทยญี่ปุ่นนาริตะนะคะ อันนี้งานที่ 1 เนาะค่ะ เริ่มเวลา 14 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะพี่น้องเนาะ ตลาดนัดไทยญี่ปุ่นนาริตะ เริ่มเวลา 14 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ตลาดนัดไทยญี่ปุ่นนาริตะกะไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็บอสโจและทีมงานนะคะ พร้อมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ไปให้กำลังใจกัน อันนี้คืองานแรกนะคะ งานแรกของวันที่ 8 เนาะ ส่วนงานที่ 2 พี่น้อง งานที่ 2 นะคะ งานที่ 2 อยู่ที่ร้านยิ่งลักษณ์ชินจูกุนะคะพี่น้อง ร้านยิ่งลักษณ์ชินจูกุนะคะ วันที่ 8 งานที่ 2 นะคะ อยู่ที่ร้านยิ่งลักษณ์ชินจูกุนะคะพี่น้อง เริ่มเวลา 23 นาฬิกานะคะ เป็นต้นไป ร้านยิ่งลักษณ์ชินจูกุนะคะ เริ่มเวลา 23 นาฬิกาเป็นต้นไปเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้เด้อพี่น้อง เข้าไปให้กำลังใจนะคะ เข้าไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ บอสโจพร้อมทีมงานนะคะ บอสโจ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พ่อแหลมนะคะ ทุกๆท่านแหละค่ะที่ไป น้องออมแอมทุกท่านนะคะ ที่ไปมื้อนี้ เดินทางไปเนาะพี่น้อง ใช้เวลาอยู่ทั้งหมดวันที่ 5 6 7 5 6 7 8 นะพี่น้องเนาะ กันยายนนี้นะคะพี่น้อง อย่าลืมไปนะคะ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ญี่ปุ่นนะพี่น้องเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แฟนคลับบอสโจ และทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมไปเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย อิจฉาเนาะ ผู้เพิ่นอยู่ทางพุ้นเนาะ <laughs> ทางนี้ก็รอเบิ่งคลิปอยู่เด้อบอสโจ ทางนี้คนทางประเทศไทยเฮาก็รอเบิ่งคลิป รอการอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ บอสโจเพิ่นก็ลง เพิ่นก็อัปเดตให้เฮาเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อย่างมื้อนี้ก็แอดมิน บ่แม่นแอดมิน น้องออมแอมนะคะ น้องออมแอมลำเพลินนะคะ น้องออมแอมเพิ่นก็ไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะ ทำการไลฟ์สดเนาะ เจ๊หมูก็ไปเบิ่งมาแล้วก็เดี๋ยวมาอ่านข่าวให้พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ คิดว่าหลายๆท่านหลายๆคนก็จะกำลังเบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ในช่วงที่ผ่านมาเนาะ เขา อู้ คนเขาเบิ่งหลายพี่น้อง อันคนเขาเบิ่งเป็นหมื่นน่ะ ไลฟ์ 1 นาที ไลฟ์ในตอนที่เจ๊หมูเข้าไปเนี่ย มันประมาณ 20 นาทีแล้วเนาะ คนเบิ่งเป็นหมื่นน่ะพี่น้อง ผู้รับชมเป็น 10,000 ท่านเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็รอการอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ ยังเพิ่นก็พากันอยู่ในช่วงพักผ่อนนะคะ มื้อนี้ วันนี้วันที่ 4 นะคะ วันนี้วันที่ 4 เพิ่น 4 กันยายน เพิ่นก็ไปฮอด เพิ่นก็ทำการพักผ่อนกันนะพี่น้องเนาะ เอา อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆญี่ปุ่นนะคะ ใครอยู่ในญี่ปุ่นนะคะ อยู่ตามเมืองที่เจ๊หมูไล่มาเมื่อกี้แหละพี่น้อง คิวงาน ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งและบอสโจ พร้อมทีมงานนะคะ บอสโจ น้องอุ๋งอิ๋งและทีมงาน อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปให้กำลังใจอีหล่านำแหน่เด้อ ผู้ใดแฟนคลับอีหล่าอยู่ทางพุ้น อย่าลืมเด้อพี่น้อง <laughs> นั่นล่ะค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ อยู่ประเทศใกล้เคียงอยากไปก็คงจะ เพิ่นก็น่าจะเดินทางแล้วเนาะ เพิ่นอาจจะ บางคนเพิ่นอยู่ใกล้ๆเนาะ เพิ่นอาจจะไปเนาะ เพิ่นบินไปก็ได้เด้ ผู้ลางคนเพิ่นใจรักบินไปนำก้นก็มีเด้อพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้อแฟนคลับเฮาอะ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เจ๊หมูก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเจ๊หมูนะคะ ช่องเจ๊หมู JO2 ไว้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากตุ้มโฮมเอาเจ๊หมูนำแหน่เด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เจ๊หมูก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ถ้ามีหยังอัปเดต มีหยังข่าว หรือว่างๆนั่งอ่านข่าวก็สิอ่าน มีหยังให้ฟังก็ติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ